สองสาม ทีนะครับ
ได้เลย
หนึ่งสอง
ไอ
นี่คือใครครับอ่านี่คือ
อ่ะ นี่คือบรรดาลูกพราหมณ์และก็พระพระมหาชนกเมื่อตอนยังเป็นพระกุมารอยู่ก็ยัง
อ๋อ
อยู่ในสถานะวรรณะของพราหมณ์ซึ่งตนเองนั้นจริงๆแท้จริงคือวรรณะของกษัตริย์
แล้วคนไหนเป็นในนี้คนไหนเป็นใครเป็นใครเป็น
อันไหนเป็นพระมหาชนก แหมนี่
อ๋อชื่ออะไรครับ
ดีนานครับ
ดีนาน
อ่า
อันนี้เด็กเกเรสุดค่ะ
นะเด็กเกเรเลยชื่ออะไรครับ
เด็กเกเรสุดชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องแบมค่ะ
นะ
แบมค่ะ
นุแหม่ม
น้องแหม่มอ่า
นี่เด็กเล็กเรียบร้อยป่ะ
อ่าเรียก
ชื่ออินครับ
ชื่ออิน
กันครับ
ฮะ
ชื่อกันครับ
ดิกันนะครับอ๋อแล้วน้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อกันอ่า อ่าน้องมืดค่ะ ได้ครับแต่งยืนเครื่อง
เดี๋ยว ครูครับ
ครับ
สาวๆพวกนี้ในชุดเครื่องนี้คือ
อ่าเครื่องอ่าเป็นพระนางเขาเรียกชุดพระนางลำกิ่งไม้เงินทองเป็นเบิกโลง
เบิกโลง
เป็นชุดเบิกโลง
ทำไมถึงเรียกว่ากิ่งไม้เงินทองครับ
อ่าก็ถือนี่ไงถือดอกไม้กิ่งไม้เงินทอง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
นะเป็นการลำเบิกโลงเพื่อจะได้เปิดเปิดเป็นตัวเป็นการตัวแทนของลำบรรเลงลำอะไรเงี้ยสมัยก่อน
มันจะมีลำเบิกโลงจะมีหลายชุดแล้วแต่จะเลือกขึ้นมาว่าจะเป็นชุดอะไร
อ่า ครับครับอะไรเป็นเหมือนเทวดานางฟ้ามาอำนวยอวยพรอะไรพวกนั้นเปิดการก่อนเปิดการแสดงอะไรเงี้ย
อืม
เป็นไม้มงคล ดีลูก ครับก็แต่ละคนก็เป็นข้าราชการใหม่ๆข้าราชการรุ่นผู้ใหญ่ด้วยผสมกัน
ทำไมพูดเบาล่ะครับ
ฮะ
ทำไมพูดเบาล่ะ
มันเสียงมันเบาไปหน่อยเพราะเราเป็นทางวิชาการหน่อย กันอ่านี่เขาก็ทวนท่ากัน
อืม
อ่ามีการทวนท่า ตัวพระนี่นี่ตัวนางห่มผ้านี่ตัวนาง
อ๋อถ้ามีสบาย
อ่าตัวนาง
นาง
อ่าแต่ว่าเรียกแต่งยืนเครื่อง อย่างนี้เรียกแต่งยืนเครื่องพระนาง อ่าไม่ได้แต่งลำลองยืนเครื่อง
อืม
ต้องรัดต้องเย็บต้องผูกต้องอะไรกันตามลักษณะใส่ชฎา อ่าตัวพระก็เรียกชฎาตัวนางก็เรียกมงกุฎนาง
มงกุฎนาง อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่า
ชฎาครับตัวพระ พระก็จะมี บาทแล้วก็มีเนี่ยอันนี้ก็ต้องอยู่ทางด้านขวา
อ๋ออุบาทด้านขวา
สวัสดีลูกสวัสดีลูกนะฮะอันนี้ไม่ใช่ตัวพระ แต่ตัวนางก็อุบาทดอกไม้ทัดก็อยู่ทางด้านซ้าย
อืม หญิงอยู่ซ้ายชายอยู่ขวา
อ่า
เดี๋ยวนะ
ดีสวัสดีลูก
นี่ใครคือใครนะใครนะ
อ๋อนี่ครับข้าราชการดีเด่นปีนี้ครับข้าราชการดีเด่นปีนี้ครับ
โอ้โห ลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์ครับลูกศิษย์ต่อมืด
ปุกแปะกัญจนปกรณ์ครับ
แล้วเขา เออขอดูหน้าชัดๆหน่อยครับ
อ๋อเราก็ต้องเอาต้องเอา
โอ้โห
เอ
บังหน้าออก
ไม่ได้ช่วงนี้ช่วงนี้เขาหยุดเพราะว่าต้องอยู่ในอะไรนะ
อ
เดี๋ยว
อ๋
สถานการณ์
มาตรการมาตรการ
อ่ามาตรการเราก็ต้องไปไหนครับพี่วันนี้
อ มาหาเลยเนี่ย
โอ้โหนี่ไม่ได้เลยเนี่ย
จะมาแสดงความยินดีด้วย
อ่าเห็นไหมล่ะจะมา
โอ้
เห็นไหม
แสดงความยินดีว่า
ครับ นี่วันนี้ต้องดูเทวดานะ
นี่มันดีดีใจมากได้ดู
นี่ต้นฉบับนี่ นี่เป็นต้นเทวดาชุดแรกที่เล่นอยู่ใน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบที่เริ่มจัดละครเรื่องพระมหาชนกนะ
อ่ามันในบทยังมีชื่อเขาอยู่เลย ในบทยังมีชื่ออยู่เลย
ตอนตอนนั้นมีอาจารย์เสรีหวังในธรรม
อืม
ถนอม
มีอาจารย์ประพันธ์ละมุนวงศ์อาจารย์
อืม
ถนอม
ถนอมนุรอนันต์และก็อาจารย์ประสานทองอลาม
อืม อืม
สมัยก่อนจำจงบอกเลยว่าละครมหาชนกนี่ตอนแรกๆที่เล่นเนี่ย
อืม
โอ้โหคนน้อยนะป่ะเนอะ
ครับ
คนไม่มีเลยแต่พอไปออกรายการของพี่ต่อยไตรภพลิปพัฒน์ตอนนั้นจำได้พ่อยังเอาฉากต้นมะม่วงไปออกที่รายการทไวไลท์โชว์
อ่า
โอ้โห
คนมาดู
หลังจากวันนั้น
อันนี้เริ่มอันนี้เริ่ม
เล่นเป็นร้อยรอบอะพี่เล่นที่โรงละครอะ
<laughs>
ร้อยรอบ
แม้แต่พระยังมาดูเลย
ร้อยรอบพี่
เนอะอืม
ทั้งเช้าบ่ายอะ
เป็นประวัติศาสตร์
เป็นประวัติศาสตร์ของละครเรื่องมหาชนกมาหมด
เถรสมาคมยัง ยังให้พระมาดูได้เลย
มาดูเรื่องพระมหาชนกกันอะแล้วโอ้โหเป็นที่นี่ตอนนั้นปีสี่สิบแบบ
อืม
แล้วก็เล่นสัญจรมาเรื่อยเล่นโน่นเล่นนี่เล่นหลายที่
ไปไปได้ไหม
ตอนนั้นผมร้อง
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ร้องเดี๋ยวร้องครับ
ไม่ได้ร้องใช่ไหมอ่า
โอ้โหตอนนั้นผมยังเป็นเด็กร้องยังถลำถลือก <laughs> ยัง บรรจุได้สามปีเล่นปีสี่สิบผมบรรจุปีสามเจ็ด
อืม
และปีสี่สิบพ่อจัดเล่นละครเรื่องนี้แล้ว ก็ยังได้ดูอ่ะแต่ได้ดูอ่ะได้ทันเห็นน่ะ
วันแรกที่เขามาบรรจุ หน้าอ่อนๆหน้าตาดีอ่อนๆเนี่ยคุณไม่ได้ว่าไง
อ๋อจมูกยังไม่เสริมฮะตอนนั้น
ไม่ใช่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 ดิ
<laughs> ยังไม่ทำดั้งฮะ
เราว่าเด็กคนนี้
อ่า
มีแววไหม
โอ้ยเห็นมาตั้งแต่คือไปงานกันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไปงานกันเนี่ย
อืม
เขาก็เป็นทั้งคนดูด้วยตามไปดู
เอาเหรอ
ตามไปช่วยร้อง
อืม
ตามไป
ก่อนจะมา
ครับก่อนจะไปเป็น
เฮ้ย
เนี่ยตามไปดูตามไปช่วยร้อง
ตามไปดู
ยังเป็นนักเรียนไปช่วยไปดูไปร้องเอาประเทศจับมาช่วยร้องเอามาร้องมาทำมาทำงานด้วยกันเลย
ขาสั้นอยู่เลยอ่ะ
เอาเหรอ
ครับเห็นกันมาตั้งแต่เล็ก
แสดงว่าใจใจของแป้งนี่อยู่อยู่มานานแล้วอยู่อยู่ที่นี่มานานแล้ว
ก็เรียนตั้งแต่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะพี่ตอนนั้นเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์
อืม
จำได้เลยต้นสามเนี่ยผมไปดูรายการพ่อที่ศูนย์สังคีตศิลป์น่ะ
ธนาคารกรุงเทพอะนะ
ที่ธนาคารกรุงเทพอ่ะเล่นห้าโมงครึ่งเราเรียนนาฏศิลป์จบสี่โมงครึ่งใช่ไหม
อืม
ก็ไปละไปนั่งดูตั้งแต่ขาสั้นไปนั่งข้างละนาฏทุ้มพ่อก็บอกว่าเอาไปนั่งที่ไหนอะบอกผมยังไม่มีที่นั่งเลยพ่อบอกเออไปนั่งเนี่ย
เออ
เราเพิ่งมารู้ว่าคนนี้โอ้โหเก่งมากครูเผชิญกองโชค นั่งอยู่ข้างระนาดทุ้มก็ดูป่าดูอะไรเล่น
อืม
เล่นมีโขนบ้างมีละครบ้าง
อ่าจับเป็นตอนตอนมั่งเป็นเรื่องบ้าง
มี ใช่ครับ
เกี่ยวกับ ตัวเอกตัวผู้หญิงในละครตัวฤาษีในละครเออตัวพระในละครมีตลกแทรกมีอะไรเล่น
อืม นารีสีใส
จับเขาเริ่มจับเขาเรื่อยๆ
อ่า
ก็ไปดู
จับก็
จากไปดูจนดูแล้วได้ลอง
เออจับ
<laughs>
คนนี่แน่นแยกของท้อวันที่พ่อรายการของพ่อเสคนต้องแย่งต้องมีตกคิว
แม้เสียดาย
บัตรคิวอะต้องแจก
อืม
เสียดายพี่พี่แก้วเมื่อวันที่สามอ่ะ
บัตรคิว
อืม
มีเล่นไก่ทองลาจันคงนี่
โอ้โห
คือรับถ่ายทอดโดยตรงจาก เสเลย
<laughs> ก็จะเอามาเกเล่น
ทุกเม็ด เล่นที่สันติศาลาเนี่ยนี่ขนาดเล่นตัดนะพี่ เล่นเต็มนี่มีรายละเอียดเยอะกว่านี้ที่เป็นทางเล่นที่
นะ
ป๋าได้แล้วแก
ได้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 
โอ้โหวันนั้นอ่ะ
แล้ววันต่อต่อไปจะมีอีกไหม
ก็มีพรุ่งนี้พรุ่งนี้ป๋าป๋าคุม
ที่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่า
ขึ้นบ้านพระวิจิตร
อ่าขึ้นมาพี่จิตร
แต่ป๋าก็จะสอนเรื่องทางเล่นอะไรเกี่ยวเรื่องแบบ อะไรขุนพงขุนแผนเล่นขึ้นบ้านพระวิจิตรแต่ก็ป๋าก็เล่นอยู่กับพระเส
อ่า อ่า ทางเล่น แล้วก็วันสุดท้ายก็โขนที่แปดก็โขนก็
ครับ
อืม
ลุงเม็ดเขามั่งอะไรมั่ง
แต่ของของพวกนี้มันมันทางเล่นมันสำคัญนะพี่
ใช่ใช่
เนี่ยมันหาคนอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ที่นั่งคุยกันเกือบชั่วโมงอ่ะ
ไม่ได้พี่แก้ว
บอก
ถามบอกว่าไอ้คนที่เล่นน่ะเล่นได้มันมีเล่นได้จริงแต่ไอ้คนที่จะจำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเงี้ยมันหาไม่ได้ละ
อืม
นี่ทันด้วย แล้วเก็บทุกเม็ด
ใช่ไหม
จำทุกเม็ดอะไรที่พอคือได้หมดคือบางสิ่งบางอย่างมันหาไม่ได้แล้ว ก็เกิดเดี๋ยวป๋าเป็นคนถ่ายทอดให้หมดอะที่เล่นตลกตลกกันเนี่ย เนี่ยก็หมดมีอาจารย์ประกรณ์มีป๋าเนี่ย เนาะน่าจะ
อาจารย์ก็ทางพระเอกพระเอก
พระเอกนี่ก็เป็นทาง
ทางเรื่องทางคุม
นี่ทางตลกทางภาคโขนทางเล่น
อ่า กลเม็ด อ่าทาง
<coughs> ของพวกนี้มันมันหายากอะพี่
หัวเชื่อมอะไรเงี้ย
<coughs> อยู่ดีคนจะไปเล่าเรื่องตลกเพื่อที่จะเชื่อมเรื่องเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะพี่
เจอยากถึงบอกไปคุยกับครูว่า
ยากนะ
ยาก
เล่ายังไงให้คนเขาขำแล้วเล่ายังไงให้คนเขาด้วย
เออต้องปิ้นยังไงกลับมาให้ได้อย่างเงี้ยเออ
เขารู้ด้วยมันยากนะพี่ <coughs> แต่สมมติออกไปเล่าเรื่องเฉยๆก็ใครก็เล่าได้
ใช่ใช่
แต่เล่าแล้วมันมีสาระแล้วมันมีมุกตลกเนี่ยมันหายากนะพี่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ต้องได้สาระ
<coughs> เดี๋ยวพี่ก็ลองดูป๋าเล่นเนี่ย
อันนี้มามามา มารอดูเลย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 
ครับ
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมครับเมื่อกี้มีใครตั้งศาลพระภูมิไปแล้วหายไปไหนแล้วฮะ
นะ เอาตอนที่สายผมเขาลืมแล้วครับ
อ๋อเหรออ๋อ
ลืมแล้วครับ เพราะผมออกแล้วครับ
เอาไปแล้ว
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากผมมากแก้วดีลูก